ค่ะวันนี้แม่เหน่งจะมาแนะนำการสร้างบ้านดินทรงสี่เหลี่ยมอย่างง่ายค่ะ อันนี้เป็น บ้านดินที่สระบุรีนะคะ ก็ทำด้วยอิฐดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลงานของ Mr.Clayman นะคะ ค่ะ โครงสร้างบ้านดินสระบุรีค่ะ โครงสร้างใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ก็คือรูปแบบค่ะ และประเภทของบ้านดินสระบุรีเนี่ยนะคะ ใช้เทคนิค การสร้างแบบอิฐดินดิบค่ะ Adobe Brick นะคะ โดยใช้ดินเหนียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนผสมได้วิธีการทำค่ะ เราได้นำเสนอคลิปก่อนหน้านั้นไปแล้วนะคะ การทำอิฐดินดิบนะคะนะฮะ ตอนนี้เราจะมาต่อยอดโดยทีมงาน Mr.Clayman ก็จะต่อยอดเรื่องการพัฒนาประยุกต์บ้านดินให้ทันสมัยนะคะ ค่ะเดิมอะค่ะ การสร้างบ้านดินนะคะ ยังมีข้อถกเถียงค่ะ ในความเห็นที่แตกต่างค่ะ ออกเป็นสองฝ่ายหลักๆนะคะ ฝ่ายที่หนึ่งค่ะ ไม่เชื่อค่ะ ว่าบ้านดินเนี่ยจะทนทานเหมือนบ้านสมัยใหม่ไหมอ่า อีกฝ่ายหนึ่งเกิดความเชื่อมั่นอย่างแรงกล้าค่ะ อย่างไม่เน่งนะคะ เราก็ได้ศึกษามาณจุดหนึ่งว่าบ้านดินมีมาตั้งกี่ร้อยกี่พันปีอะไรเงี้ยค่ะ เราก็ ศึกษามาแล้วก็หาข้อมูลมา เพราะว่ามองว่าดินเป็นวัสดุธรรมชาติที่ไม่มีอายุไขเหมือนปูนนะคะ เหมือนที่ท่านอาจารย์โจนจันไดได้กล่าวไว้นะคะ เราก็เชื่อมั่นตามนั้นนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็จากประสบการณ์ก็อยู่บ้านดินมาเป็นเวลาสิบกว่าปีแล้วค่ะ อยู่ดินอยู่ดีค่ะ เลยมาชวนเพื่อนๆสร้างค่ะ เอาวันนี้มาพูด พูดในภาพรวมอันอื่นมาค่ะ เสน่ห์ของบ้านดินนะคะ อย่างหนึ่งคืออะไรคะความหลากหลายค่ะ ความหลากหลายและอิสระค่ะ ของรูปทรงที่แตกต่าง ไม่ตายตัวค่ะ บ้านดินค่ะ บ้านดินมีทั้งวงกลม วงรี แปดเหลี่ยม รูปเมล็ดถั่วโค้ง งอ หักศอก หักมุม โอ้ สุดแต่ใครจะสร้างสรรค์นะคะ ตราบที่ทำหลังคาตามไปได้ค่ะ เหมือนกับว่าเราทำหลังคาตามไปได้ ก็คืออย่างค่ะ บ้านดินสระบุรีนะคะ รูปทรงค่ะ โครงหลังคาก็จะเป็นรูปทรงปั้นหยาจั่วนะคะ เราก็สามารถที่จะปั้นดินได้รูปทรงที่เราต้องการเลยค่ะ ทีนี้วกมาที่ปัญหาของบ้านดินนิดนึงนะคะ ปัญหาของบ้านดินค่ะ บ้านดินนี้สร้างในฤดูฝนนะคะ ก็เสียหายไปบ้างค่ะ ในอิฐดินดิบนะคะเนาะแต่ Mr.Clayman ในช่างใหญ่บอกว่าเอาอยู่ค่ะ เพราะมีคนอยู่หน้างานตลอดค่ะ อิฐดินดิบก็เสียหายไปบ้างค่ะ ค่ะ แต่ปัญหาที่พบบ่อยๆที่คนถามถึงนะคะ ปัญหาอีกก็คือเหมือนบ้านทั่วๆไปค่ะ รวมถึงบ้านดินด้วยคือเรื่องปลวกค่ะ ปลวกเนี่ยค่ะ ปลวกอาศัยดินเปียกเพื่อใช้เป็นวัสดุสำหรับทำอุโมงค์ค่ะ ทำอุโมงค์ทางเดินนะคะ แล้วก็ยังไงคะบ้านดินเราก็เลยจึงมีการทำโครงสร้างค่ะ ทำฐานรากฐานแผ่เทคานคอดินกันความชื้น และกันปลวกค่ะไม่ให้ปลวกเป็นทางเดินขึ้นไปสู่หลังคานะคะ ค่ะสรุปแล้วก็บ้านดินนะคะ ก็เราก็มาปรับประยุกต์นะคะอย่างเราจะซื้อวัสดุสังเคราะห์ที่อยู่ในท้องตลาดอย่างเงี้ยค่ะเราจะซื้ออะไรบ้างเราก็ลอง เน้นนะคะเน้นเอาที่เรามีงบนะคะก็ลองผสมผสานกันดูค่ะจะได้บ้านดินที่อยู่ได้ถูกใจสบายด้วยผนังอิฐดินดิบค่ะค่ะหวังว่าคงเป็นประโยชน์นะคะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งติ๊งเป็นกำลังใจให้แม่เน่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะ